ก็สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้กอล์ฟลูกชาวนาครับ นี่มาทำอะไร ผานแบบนี้ ผานแบบนี้มาทำอะไรครับ วันนี้ก็มาเบิกร่องครับ เบิกร่องไปก่อน เบิกร่องมันหน่อยครับ หญ้ารกครับ มันยังไม่ถึงเดือนเลยครับ หญ้ารกมาก อันนี้คือเก็บหญ้าบนร่องไปแล้วครับ พาเดินดูครับ เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับ ดินเหนียวนะครับ ดินทรายนิดหนึ่งครับ ไม่ถึงทรายครับ ทรายผสมดินเหนียว เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์นะครับ เดี๋ยวยังไม่โดนน้ำขี้หมูครับ เดี๋ยวเดี๋ยว พอมาฉีดยา ฉีดยาแต่บนร่องครับ ยา สามวันแล้วครับ กลูโคซิเนต แอมโมเนียครับ นี่นี่รอยฉีด เหลืองๆครับ เริ่มตายละ ยา ฉีดเก็บแต่บนร่องนะครับ กลางร่องนี่แบบ ปล่อยครับ ปล่อยเอามาแทกเดี๋ยวก็มาแบกขึ้นก็อาจจะตายหมดครับยา เกษตรศาสตร์ห้าศูนย์ครับ ก็ดินค่อนข้าง ชุ่มเลยนะครับ ถึงเหนียวครับ ผานเชิงเหนียวครับ หญ้ารกๆก็เหนียวเอาการครับ สู้อยู่ครับ พอผมยกเนี่ยผมยกเป็นร่องแหลมหน่อยนะครับ จริงๆตามหลักแล้วเราควรจะสาดร่องขึ้นเลยครับ พอผมยกพนมมันเหลือตรงกลางนี่อยู่แล้วครับ ผมยกร่องไป ผมไม่ได้ยกร่องใหญ่ ผมยกแค่แหลมหน่อย แหลมหน่อยไปครับ แล้วเหลือ เหลือพื้นที่ตรงกลางนี่ไว้ แต่พอดีว่ายามันรกครับ ถ้าแหวกเลยก็ยังไม่อยากใส่ปุ๋ยครับตอนนี้ รออีกจักหน่อย ให้แหวกพนมไว้ก่อนครับ ทำรุ่นไปก่อน ก็จะเหลือหญ้าตรงกลาง นิดๆหน่อยๆครับ บางอันก็กบครับ อันเล็ดลอดก็มี ก็เริ่มเขียวแล้วครับ ฝนออกก็ ดินเหนียวนะครับนี่ ปีแล้วเอามาปีแรกครับ ยังปรับสูตรปุ๋ยยังไม่รู้ใจมันครับ ใครยังไม่รู้นิสัยมัน ปีนี้คาดว่า น่าจะดีขึ้นครับ ปกติปลูกแต่แปดหนึ่งกับแปดเก้าครับ มาเจอเกษตรศาสตร์โตไวครับ อันนี้ก็อันนี้ก็ดูผลงานกลูโฟซิเนตไปด้วย ไม่รู้ว่าจะตายแห้งไหม เดี๋ยวรอดูครับ นี่ก็แทกมาแล้วนะครับนี่ พาเดินดูเลย ก็รับชมคลิปก็ยังไงก็ ถ้ายังไม่กดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ นี่ก็แทกครับมาตอนบ่ายครับนี่หาไร่เสร็จแล้วครับ ประมาณสามชั่วโมง นี่ก็จะมีเหลือครับแต่ว่า เหลือหมูนี่เหลืออย่างงี้รอยฉีดยาแล้วครับบนร่อง ยังไงก็เดี๋ยวก็น่าจะออกอาการครับไอ้ฝั่งนี้ฉีดทีหลังยังไม่ค่อย กลูโฟซิเนตเหมือนกันครับแต่ตัวนี้จะเป็นกลูโฟซิเนต บวก บวกไอ้ไกลโคเซตครับมาด้วยกันเลยครับ ของอะไรเนาะ ลืมชื่อ หกร้อยแปดสิบบาทครับ ก็ดูลองนะครับ เริ่มดูได้ละเริ่มเห็นมันละนี่มันจะโตไวนะครับพอเรามาเบิกลองอย่างนี้ เบิกไวโตไวครับ เดี๋ยวขอจากอาทิตย์ หนึ่ง อาทิตย์หน่อยๆอาทิตย์กว่าให้มันโตกว่าจักนิดหน่อยครับให้มันพร้อมกินปุ๋ยก่อนแล้วค่อยมาเอาลองขึ้นนะ ตอนนี้ก็ เดี๋ยวรอดูหญ้าจะตายดีขนาดไหน ก็ตัวนี้ยังไม่ถึงเดือนนะครับตัวนี้ น่าจะ ยี่สิบหน่อยๆครับยี่สิบกว่า ยี่สิบกว่าวันครับ ยี่สิบนิดๆน่าจะปลูกวันที่สิบสองครับ สิบสองเมษา ก็ดูดาดขางนะครับ ก็ปลูกก็ใช้ รถนั่งปลูกครับ นั่ง ประมาณเจ็ดสิบแปดสิบเซนครับปลูก ก็นี้ยังไม่ได้โดนปุ๋ยจักเม็ดเลยนะครับทางใบก็ยังไม่ได้ฉีดเลยครับเพราะว่า หัวฉีดมาฉีดแล้วหญ้าจะงามไปใหญ่ครับ ก็น้ำมักขี้หมูนะครับ ก็นี่ก็เป็นยามเย็นนะครับอากาศยามเย็นวิธี คนทำมัน ทำมันทำนา เรามันคนเกษตร ก็พาเดินดูต่อนะครับนี่ดิน โซนนี้ก็จะเป็นแบบดินเหนียวผสมดินทรายครับ ดินเสื่อมนะครับนี่กำลังปรับปรุงโครงสร้างดินอยู่ครับ ค่อยๆปรับครับ ปีแล้วเอาขี้เค้กมาลงครับ หรือขี้หมอกองอ้อยนะครับ ลงแล้วมันงามครับเลยปีนี้มันยังไม่ย่อยดีครับขี้เค้กปีนี้คาดว่าย่อยดีแล้วครับนี่ เพราะปีที่แล้วเทอยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้นแหละครับยังไม่ย่อยสลายเลยครับ ก็ล็อกดันก็ปลูกอ้อยแทนครับปีแล้วก็ปลูกมันครับ ก็ วันนั้นมาถ่ายรูปก็ยังไม่ค่อยเขียวเท่าไหร่ครับตอนนี้เริ่มมันเริ่มเซ็ตตัวได้แล้ว มันเริ่มเซ็ตตัวได้แล้วเริ่มเขียวแล้ว แต่อีกแปลงหนึ่งที่ฉีด น้ำมักขี้หมูไปแล้วครับอันนั้นโตไวกว่านี้เยอะครับ ก็โตไวกว่านี้ปลูกห่างกันแค่วันเดียวครับ ผมปลูก ปั๊บแล้วตอนเช้าอีกวันก็มาปลูกกันนี่ครับ เดินเดินไกลแล้วก็เหนื่อย ก็มีอะไรก็คอมคอมเมนต์ได้นะครับ ลองนี้ไม่ได้แทกครับ นี่ดูลองนี่ ไม่ได้แทกครับฉีดยาแทน แคบไปหน่อยครับน่าจะจบหัวงาน เดี๋ยวรถไถโดนครับ แคบ นานี่มีเศษนิดหนึ่งครับ อันนี้ก็ส่วนใหญ่ผมจะเน้นเก็บบนร่องกันนะครับอย่า กลางๆเอาไว้ทีหลัง ไว้เก็บไอ้ตรงที่มันอยู่ใต้ร่มใบมันก่อนครับ ที่นี่หลังจากนี้แล้วก็ เดี๋ยวมาฉีดทางใบ ทางใบผมปีนี้ก็จะไม่ใส่พวกปุ๋ยยูเรีย ปุ๋ยตัวหนาสูงนะครับผมจะใส่ตัวถ่ายสูงเลยครับ ก็น่าจะใส่ยูเรียไม่เกินสิบห้านะครับถ้าสูตรปุ๋ยก็น่าจะอยู่สิบห้า ห้าสามสิบสามห้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ไม่ให้ ไม่ให้ตัวหนาเกินสิบห้านะครับ หรือไม่ก็จะต่ำกว่านั้นครับเพราะว่าดูแล้ว เกษตรศาสตร์นี่มัน โตดีจริงครับ นี่ตายเลยนะครับนี่กูโฟซิเนตครับใบกว้างนี่ ยาใบกว้างนี่ นี่ยานี่ที่ ดูดซึมก็เอาไม่อยู่นะครับนี่ ไม่รู้กูโฟซิเนตจะเอาอยู่ไหมนี่ ตัวนี้นี่ฉีดตายยากมากนะครับนี่ เผาใหม่นี่ไม่มีทางตายครับตัวนี้ ตายยากมากเลยตัวนี้ ใส่สารจับใบไปด้วยนะครับ สำคัญเลยนะครับสารจับใบนี่ ฉีดยาฆ่าหญ้านี่ ต้องใส่นะครับเพราะพวกยาหมูนี่มัน นี่ดูครับ ยาหมูนี่มัน มันมีขนครับมันมีเหมือนเกราะป้องกันของมันครับมันจะฉีดติดยากครับ เพราะฉะนั้นบางคนแบบฉีดชุ่มแต่แต่มันไม่บางทีมันไม่ติดนะครับมันก็ไหลออกไปหมดมันมีเกราะป้องกันครับ ต้องใส่สารจับใบช่วย ของดีๆไปแล้วครับที่ว่าคุณสมบัติ ดีๆครับ ที่ช่วยแบบทำลายเกราะป้องกันของขนพวกขนพวกใบเนี่ยเนี่ยให้มัน พาน้ำยาเข้าไป ใบนะครับ ดูอันนี้ ฝนออกฝนมันตกชุบครับ นี่ฝนออกมันก็เริ่มเสร็จเริ่มตั้งลำได้แล้วครับ นี่จะโตแบบก้าวกระโดดนะครับทีนี้ อีกอาทิตย์หนึ่งนี่น่าจะแตกต่างแล้วครับ โอเคเดี๋ยวเผื่อมีคนอยากดูผาน ปกติถ้าเอาล่องขึ้นนี่ก็เอา ผานหัวหมูนะครับนี่หัวหมูก็เอามาครับ แต่ผมว่ามันนักรถครับปีแล้ว ว่าจะเอาผานกระทูนี่แหละครับกลับเอา ผานที่เป็นผานไถนี่แหละครับสองใบนี่แหละกลับเอาครับ มันสาดดีเบารถกว่าหัวหมูอยู่ครับ แต่ยัง ตั้งไม่ได้ที่สักทีครับ อาจจะเอาโครงอีกตัวหนึ่งมา นี่นะครับผานนี่ อันนี้ก็ต่อเอาครับนี่ ต่อจากเดิมต่อจากอันเดิมต่อมา ล้อก็ กลับล้อนะครับกลับล้อสองข้างนะครับ นี่ผมกลับผมเอาแคบสุดๆเลยครับ ข้างนี้ก็กลับ ข้างนี้กลับแล้วมันจะติดมอเล่ครับ ข้างนี้ผมก็ไป สั่งบูทสั่งสั่งไอ้ตัดเล็กตันเล็กหนานะครับมาลอง ลองมา ลอง ลองไม่ให้มันโดนมอเล่ครับเพราะว่าถ้ามันกลับ เลยแล้วมันติดมอเล่ครับมันใส่ไม่ได้ ก็เลยลองครับ ถ้าไม่กลับมันก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ ถ้าไม่กลับนี่ ถ้ากลับมามันไม่มันไม่ได้ใส่แหวนหรอกเล็กรองนี่มันจะอยู่ติดตรงนี้เลยครับใส่ไม่ได้ครับ แล้วก็ลองมา ลองมาให้มัน ใส่ได้ไม่ให้ติดมอเล่ครับ อาจจะอยู่เจ็ดสิบห้าเซนครับรอความกว้าง อันนี้หัวหมูครับ หัวหมูอันนี้เป็นหัวหมูของ รถไถนะครับที่เข้าไปแถกรองอ้อยแล้วผมเอามาต่อปีกเอา จริงมันมีแค่นิดเดียวเองแค่นี้เองครับ แค่นี้ ผมมาเอาเก็บเหล็กแผ่นมาต่อต่อต่อให้มันเป็นทรงครับ แล้วก็ เอาตัวนี้มาตัดต่อ จริงๆมันไม่มีหัวนี่นะครับ มันจะมี แค่ไหนวะมีแค่นี้มั้งครับ ผมมาตัดต่อครับสั่ง ผสมผสมครับ ยำหลายๆตัวมาใส่ครับ คลิปนี้ก็ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วเนาะครับเดี๋ยวจะกลับบ้านละ เหนื่อยแล้วครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์เข้ามาคอมเมนต์แล้วก็กดติดตามช่องกอล์ฟลูกชาวนาให้ด้วยนะครับ ถูกใจก็กดแชร์ไปเลยครับ คลิปนี้ก็ขอสวัสดีครับ